สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Mamacooking4524 กันอีกแล้วค่ะ มาพบกับเราเป็นประจำในทุกๆวัน พร้อมกับไอเดียในการทำอาหารสำหรับครอบครัวค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำผัดผักรวมมิตรใส่กุ้งกันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ แต่ว่ารสชาติอร่อยแล้วเราก็มีเทคนิคง่ายๆที่จะทำให้ผัดออกมาแล้วดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้ก็จะมีพริก3สีนะคะ พริกหวานค่ะ ก็หั่นออกมาชิ้นได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็จะมีดอกกระหล่ำ แล้วก็มีถั่วลันเตาค่ะ กุ้งสดค่ะ วันนี้เราใช้ประมาณ 200 กรัม แล้วก็กระเทียมสับประมาณ 1 หัวค่ะ ส่วนเครื่องปรุงที่เราใช้วันนี้ก็จะมีพริกไทยป่นค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเจียวกระเทียมกันก่อนค่ะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำมันนะคะ เปิดแก๊สไฟกลางค่ะ แล้วนำกระเทียมนะคะ เราจะใช้1หัววันนี้ ให้เพื่อนๆแบ่งออกนะคะ ไว้นิดหน่อยค่ะ เราจะนำไว้ผัดกับกุ้งทีหลังนะคะ เจียวจนกระเทียมเนี่ยเหลืองได้ที่นะคะ เราก็จะตักขึ้นเอาไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะมาลวกผักกันค่ะ ให้เพื่อนๆตั้งน้ำนะคะ ให้ร้อนแล้วใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กระหล่ำนะคะ ดอกกระหล่ำกับถั่วลันเตาค่ะ ลงไป ลวกนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นค่ะ ให้เขาพอเปลี่ยนสีนะคะ นิดหน่อยแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็นำมาตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ตัวดอกกระหล่ำกับถั่วลันเตาเนี่ยเขาจะสุกยากกว่าพริก3สีนะคะ เราก็จะนำมาลวกไว้เวลานำไปผัดก็จะได้ดูน่ารับประทานค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เหลือน้ำมันที่เหลือจากเจียวกระเทียมนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ แล้วนำกระเทียมที่เราเหลือเอาไว้ลงไปผัดกันก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆเปิดแก๊สไฟกลางนะคะ วันนี้เราใช้กระทะเหล็กค่ะ เขาก็จะมีความร้อนไวนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใส่กุ้งสดเนี่ยลงไปผัดด้วยเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะผัดให้กุ้งสุกพอประมาณค่ะ ประมาณ 50-60% กันค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ตอนนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณ 3-5 ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะผัดแบบมีน้ำนิดหน่อยขลุกขลิกนะคะ เวลาทานคู่กับผักเนี่ยจะได้อร่อยรสชาติดีค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ซอสปรุงรสลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันหอยลงไป 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันดีค่ะ ส่วนผสมเครื่องปรุงที่เราใช้วันนี้นะคะ ผัดออกมาแล้วรสชาติจะค่อนข้างจัดค่ะ แต่พอเวลาเรานำผักนะคะ ลงไปผัดรวมกันเนี่ย รสชาติก็จะออกมากำลังดีค่ะ เพราะว่าผักเนี่ยเขาจะไม่มีรสชาตินะคะ เสร็จแล้วเราจะนำพริกหวานใส่ลงไปผัดประมาณ 2-3 นาทีค่ะ พริกหวานเนี่ยเขาจะสุกง่ายนะคะ เราก็จะผัดไม่นาน พริกหวานจะได้กรอบค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ดอกกระหล่ำแล้วก็ถั่วลันเตาลงไปผัดต่ออีก 3-4 นาทีค่ะ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่พริกไทยป่นลงไปพอประมาณนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ผัดต่อนะคะ ให้เข้ากันดีแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ผัดผักรวมมิตรใส่กุ้งสดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมพร้อมเสิร์ฟค่ะ หากเพื่อนๆนะคะ เกรงว่าจะรสจัดเกินไปนะคะ หรือว่าเพื่อนๆทานจืดกว่านี้ก็ให้เติมน้ำเพิ่มลงไปเล็กน้อยค่ะ รสชาติก็จะยิ่งออกมากำลังดีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาโรยกระเทียมลงไปค่ะ ยิ่งดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ ก็เป็นส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่จะทำให้ผัดผักรวมมิตรของเราวันนี้ดูน่ารับประทานนะคะ มาม่าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และไม่ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเรา ที่จะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ วันนี้ช่อง Mamacooking4524 ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ